เออขอเจริญพรญาติโยมพุทธทั้งหลาย บัดนี้ก็อยู่ในเทศกาลกฐินก็เรียกว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยชาวพุทธร่วมกันทอดกฐินนี่เป็นสามประการ กฐินนั้นพระพุทธเจ้าทรง พุทธานุญาตให้กระทำภายในระยะเวลาจำกัดหนึ่งเดือนตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดแรมค่ำหนึ่งถึงเดือนสิบสองสิบห้าค่ำเป็นหนึ่งเดือนก็เรียกว่ากาลทานเป็นทานที่จำกัดการเวลา การทอดกฐินนั้นมีเป็นประวัติเป็นมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ภิกษุเมืองปาฐาสามสิบรูป ได้เดินทางจากเมืองเมืองปาฐาไปสู่เมืองสาวัตถีเพื่อความพระเจ้า แต่เดินไม่ถึงอย่างอีกหกโยชน์จะถึงเมืองสาวัตถี ก็ถึงเวลาเข้าพรรษาพอดีภิกษุก็เลยหยุดพักรอนแรมจำพรรษาเมืองสาเกตออกพรรษาแล้วก็รีบเดินทางไปถึง เมืองสาวัตถีพระพุทธเจ้าในโอกาสเดินทางนั้นเป็นหน้าฝนทำให้เกิดถูกฝนตก มีโคลนตมไปเปื้อนเสื้อผ้าจีวรสกปรกไปคว้าพระเจ้าพระเจ้าเห็นก็นั้นก็นึกเห็นความสงสารภิกษุทั้งหลาย จึงถือโอกาสมีพุทธานุญาตให้ทำการกฐินเป็นระยะหนึ่งเดือนในท้ายฤดูฝนออกพรรษาแล้ว ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดแรมกำหนึ่งถึงเดือนสิบสอง นี่เรียกว่าเป็นเขตกฐิน ฉะนั้นการทอดกฐินจึงเป็นเป็นการทานการที่ประกอบด้วยการเวลา ภิกษุผู้ที่ได้รับการกฐินแล้วย่อมจะได้รับอานิสงส์ห้าประการ คือหนึ่ง เมื่อรับกฐินแล้วสามารถที่จะ ออกจากวัดไปเรียกว่าเที่ยวไปโดยไม่บอกลาก็ได้ สองภิกษุออกจากวัดไปแล้วโดยไม่พา จีวรครบทั้งสำหรับ ทั้งสามผืนก็ได้สามภิกษุสามารถ ฉันคณะโพธโภชนะโพธได้ สี่ อดิเรกจีวรเกิดขึ้นสามารถ เก็บไว้ตามปรารถนา ข้อที่ห้า มีอจีวรเหล็กราบเกิดขึ้นในในที่นั้นก็เป็นของภิกษุผู้การกฐินห้าประการนี้เรียกว่าเป็นอานิสงส์ของการรับกฐิน แต่มีข้อแม้ว่าการที่จะ เป็นผู้การกฐินได้นั้นจะต้องมีคุณสมบัติสามประการคือหนึ่ง ต้องอยู่จำพรรษาการครบไตรมาสสามเดือนโดยไม่ขาด สองอยู่ในอาวาสเดียวกันสาม อยู่กันด้วยอย่างน้อยห้ารูปขึ้นไป จึงจะทำสังฆกรรมส่วนนี้ได้แต่ถ้าว่าน้อยกว่าห้ารูปก็เรียกว่าเป็นโมฆะไม่เป็นสังฆกรรมนี้เรียกว่าเป็นพุทธบัญญัติที่เรา จะต้องประพฤติปฏิบัติ อีกส่วนหนึ่ง ที่บรรดาญาติโยมผู้ มีศรัทธาเลื่อมใสในกฐินช่วยเหลือเป็นภาระต่อพระสงฆ์นั้นก็นับว่าเป็นการ พัฒนาพระศาสนาและสังคมให้เกิดความเจริญก้าวหน้าได้เพราะในปัจจุบันนี้ ถือว่าการทอดกฐินเป็นเป็นบุญมหาบุญมหากุศลก็มักจะทุ่มเทปัจจัยเสียสละปัจจัยมากออกไปบำรุงพระศาสนาด้านสาธารณวัตถุซ่อมแซมบูรณะไปสังขรณ์ตลอดถึงการศึกษาทั้งทั้งฝ่ายพระทั้งฝ่ายฆราวาสอาศัยกฐินในบางที่บางแห่ง ที่ทางราชการโรงเรียนเป็นต้น คิดที่จะหารายได้ก็เลยขอความเมตตาจาก คณะพระสงฆ์บ้างหรือบรรดาญาติโยมบ้าง จงเริ่มแบ่งเงินส่วนนี้ออกไปเพื่อบำรุงการศึกษาอันเป็นอนาคตของเยาวชน แต่นี้ก็เรียกว่าเป็นนโยบายอันหนึ่งเหมือนกันที่เราสามารถพัฒนากฐินให้เป็นการพัฒนาประเทศชาติสังคมได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นเราชาวพุทธควรจะสนับสนุน แต่ในโอกาสปีนี้นั้นรู้สึกว่าค่อนข้างจะลำบากหน่อยเพราะว่ามีอุปสรรคในเรื่องของเชื้อไวรัสโควิดเพราะฉะนั้นขอเตือนญาติโยมทั้งหลายว่าให้ระวัง ให้มากในการที่จะประกอบบุญกุศลจะให้ปลอดภัยที่สุดเท่าที่ดีให้ได้ทั้งบุญทั้งกุศลอย่างนี้เป็นอาทิก็หวังว่าญาติโยมทั้งหลายคงจะปฏิบัติตามและเกิดความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ